สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ ช่วงนี้ทอง 1 บาทแตะ 59,000 เศษ การเก็บออมทรัพย์สินมีวิธีการต่างๆมากมาย การสะสมเครื่องประดับเพชร ทอง อัญมณี ถือเป็นการเก็บออมทรัพย์สินวิธีหนึ่ง ทั้งยังสามารถนำมาประดับเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5 กรัม ประดับเพชร 10 เม็ด 40 ตังค์และ 12 เม็ด 24 ตังค์ ทางชิ้นงานเพชรรวม 0.64 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.1 คูณสูง 1.3 เซน ราคา 23,500 บาท เหมาะกับท่านที่ชอบงานต่างหูเพชรดีไซน์ค่ะ งานดีไซน์สวยใส่ประดับใบหูขนาดกำลังดี เพชรเยอะถึงครึ่งกะรัตกว่าค่ะ กรณีที่เป็นต่างหูหากคุณลูกค้าต้องการแป้นยาง เพื่อมาปิดป้องกันแป้นต่างหูหาย สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ แหวนมุกล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.7 กรัม ประดับเพชร 34 เม็ดรวม 0.68 กะรัต มุกขนาด 8 มิล หน้าแหวนสูง 1.2 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 29,900 บาท เป็นงานแหวนมุกล้อมเพชร 1 ชั้นที่นำเพชรมาประดับบ่าเยอะค่ะ สำหรับท่านที่ชอบงานมุก งานมุกมีความพิเศษคือสามารถใส่ได้ในทุกโอกาส งานขาวดำหรืองานมงคลก็สามารถสวมใส่มุกได้ดูสวยสุภาพค่ะ มุกมีความมันวาวดี มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การเก็บมุกควรเก็บหลีกเลี่ยงกับอัญมณีชนิดอื่นเพื่อป้องกันมุกขูดขีดเป็นรอยค่ะ งานชิ้นนี้ก้านแหวนได้ทองแบบหนาๆนะคะ ทองหนาทองตันแข็งแรงค่ะ จี้เพชรแชปเปอร์ เรือนทอง 90 หนัก 2 กรัม ประดับเพชรกลมเม็ดกลางขนาด 13 ตัง เพชรแชปเปอร์ 8 เม็ด 66 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.79 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 1.5 เซน หัวจี้กว้าง 3 มิล ราคา 16,500 บาท เป็นจี้ขนาดย่อมๆใส่กำลังสวยค่ะ แหวนโกเมนหน้าสี่เหลี่ยมล้อมเพชร เรือนทอง 30% หนัก 3.7 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ 40 เม็ด 30 ตัง หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.2 คูณ 1.2 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 500 บาท แดงแก่ก่ำโกเมนเอกคือสีของโกเมนค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณนะคะ ทอง 30% ประมาณ 9K ค่ะ ได้โกเมนเนื้อใสสวยเจียระไนทรงสี่เหลี่ยม และล้อมเพชร2ชั้นแบบแน่นๆค่ะ กรณีที่คุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวนทางร้านบริการลดให้ฟรี ปรับไซส์เพิ่มไซส์ละ 400 บาท ทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปเป็น 18K นะคะ ไม่ว่าตัวเรือนจะเป็นทองชนิดใด งานชิ้นนี้ตัวเรือนทองเดิม 30% ค่ะ แหวนเพทายเขมรล้อมเพชร2ชั้น เรือนทอง 18K หนัก 4.82 กรัม ประดับเพทายเจียระไนทรงกลมขนาด 2.76 กะรัต เพชรล้อมวงใน 2 ตัง 14 เม็ด วงนอก 4 ตัง 14 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชร 28 เม็ด รวม 0.84 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.4 คูณสูง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 33,000 บาท งานชิ้นนี้ได้เพทายเนื้อสวย เจียระไนทรงกลมแบบเหลี่ยมเพชรค่ะ ล้อมด้วยเพชร2ชั้น หน้าแหวนขนาดกำลังดี ดูไม่เล็กและไม่ใหญ่ ใส่ประดับเพทายเล่นไฟวิบวับ มองผิวเผินอาจเข้าใจว่าเป็นเพชรสีฟ้าค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ร่วมด้วยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาทค่ะ แหวนเพชรกระจุก เรือนทอง 90 หนัก 3.5 กรัม ประดับเพชร 12 เม็ด 60 ตังค์และ 20 เม็ด 30 ตังค์ ทางชิ้นงานเพชรรวม 0.90 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 22,500 บาท ชิ้นนี้เหมาะกับสายเพชรที่ชอบความเพชรเยอะค่ะ นำเพชรกระจุกแนวกลางเหมือนดอกพิกุลซ้อนกัน2ดอก และประดับบ่าด้วยเพชรขนาด 1.5 ตังค่ะ เพชรขาวเล่นไฟวิบวับ ใส่ในวันธรรมดาก็ดูดีมีรสนิยมค่ะ ทางร้านจำหน่ายเพชรแท้ธรรมชาติไม่จำหน่ายเพชรสังเคราะห์หรือเพชรปลอมนะคะ สินค้าทุกชิ้นผ่านการ QC มาก่อนว่าเป็นเพชรแท้ทองแท้เปอร์เซ็นต์ตามที่แจ้งไว้ค่ะ แหวนเพชร CC เรือนทอง 90 หนัก 3.3 กรัม ประดับเพชร 22 เม็ดรวม 0.31 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.2 คูณสูง 0.9 เซน แหวนเบอร์ 58 ราคา 17,500 บาท งาน CC เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมทำสไตล์แบรนด์ชาแนลค่ะ หน้างานฝังเพชรโดยวิธีฝังสอดใช้งานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ งาน CC เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมงานร่วมสมัย ใช้แล้วเป็นการบ่งบอกถึงการอินเทรนด์ของผู้แต่งกายค่ะ หากคุณลูกค้ามีจี้ ต่างหู กำไลหรือสร้อยข้อมือลายซีซีก็นำมาจัดชุดเข้าเซตกันเสริมให้การแต่งกายดูดียิ่งขึ้นค่ะ แหวนเพชรเม็ดกลางเจียระไนทรงลูกแพรขนาด 97 ตังค์พร้อมใบเซอร์ IGI เรือนทอง 90 หนัก 4.7 กรัม เพชรน้ำ 96 ความสะอาดอยู่ที่ SI2 2 Good เพชรบริวาร 12 เม็ด 36 ตังค์ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.33 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 74,500 บาท ได้เพชรแฟนซีเม็ดกลางเจียระไนทรงลูกแพรขนาดเกือบ 1 กะรัตค่ะ เพชรขาวเม็ดใหญ่ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสวยเสริมสง่าราศี เป็นงานดีไซน์ที่ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูไม่เกลื่อนตาหรือซ้ำแบบทั่วไปค่ะสำหรับท่านที่นิยมใส่เพชรเม็ดใหญ่ๆ ดูแล้วเป็นน้ำเป็นเนื้อ งานเพชรเม็ดใหญ่ใส่ประดับนิ้วแล้วบ่งบอกฐานะและรสนิยมของผู้สวมใส่ค่ะ สินค้าทุกชิ้นลงราคาเป็นราคาสุทธิ และคุณลูกค้าสามารถนัดชมสินค้าจริงได้นะคะ โทรเข้ามานัดหมายหรือแชทเข้ามาในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้แก่เพจ Facebook หรือ Line Official ค่ะ แหวนมุกเซาซีสีทองบ่าเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.7 กรัม ประดับเพชร 6 เม็ด 50 ตังค์ มุกเซาซีสีทองขนาด 11 มิล แหวนเบอร์ 52 ราคา 26,500 บาท ชิ้นนี้บ่าประดับเพชรเม็ดใหญ่ขนาด 8 ตังเศษค่ะ ได้มุกสีทอง luster ดี มุกเซาซีถือว่าเป็นมุกที่ได้รับความนิยมสูงในตลาดโลก เนื่องจากเม็ดใหญ่และมีความมันวาวดีค่ะ การใช้งานมุกควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีไม่ว่าจะเป็นโลชั่น น้ำหอมหรือแอลกอฮอล์ แนะนำให้สวมใส่มุกเป็นลำดับสุดท้ายหลังจากทาโลชั่นหรือฉีดน้ำหอมเสร็จแล้วค่ะ ต่างหูเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 3.8 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 70 ตังค์และ 6 เม็ด 30 ตังค์ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1 คูณสูง 1.3 เซน ราคา 30,000 บาท ความพิเศษของงานชิ้นนี้คือได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาดถึง 35 ตังค์ค่ะ งานเพชรเม็ดใหญ่ใส่ขึ้นหูแล้วดูหรูดูแพง งานดีไซน์สวยหวานและชิ้นงานขนาดไม่เล็กค่ะ การสวมใส่ต่างหูเสริมให้ผู้แต่งกายดูมีออร่าชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยคอจี้ทับทิมสยามทรงหัวใจล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 4.38 กรัม ประดับเพชรรวม 0.22 กะรัต จี้ขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 1.2 เซน สายยาว 15.75 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 23,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กๆที่ได้ทับทิมสยามฝังแบบล็อกไร้หนามประดับตรงกลาง งานสวยน่ารักค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ